สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับโอ้โหมีเสียงเรียกร้องมาจากท่านผู้ชม แล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นลูกค้านะครับที่สั่ง เอส ที ศูนย์ สี่ นะครับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เจ็ด กิโลวัตต์ของเราไปติดตั้งนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นรุ่นที่สามารถปรับกระแสได้ปรับ เรื่องของตั้งเวลาได้ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลายคนก็บอกว่า อ่านคู่มือแล้วไม่สะใจนะครับ อยากได้เป็นคลิปวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครสงสัยก็ทักเข้ามาถามเป็นการส่วนตัวได้นะครับ แล้วเรามีในเรื่องของคู่มือให้ด้วยนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาใครที่เข้ามาช่อง Captain DIY เป็นครั้งแรกนะครับ ฝากช่วยกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครเข้ามาแล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตในสัปดาห์ถัดไป ไปดูกันเลย และนี่นะครับก็จะเป็นตู้กันน้ำนะโอ้โหเห็นเงาตัวเองด้วยนะครับเป็นตู้กันน้ำที่ของ Siamtron นะครับ เดี๋ยวเราสั่งรุ่นใหม่เข้ามาแล้วนะ อ่ะนี่เป็น เอส ที ศูนย์ สี่ นะครับอ่ะ ใคร มีคนมาชาร์จให้แล้วเก็บไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะอ่ะ นี่ในตู้เขาเนี่ยนะครับก็จะนี่มีที่เก็บสายไฟให้แบบนี้ ตำแหน่งเนี้ยเราปรับเปลี่ยนได้นะครับ เวลาผมไปติดตั้งให้เนี่ย ทีมช่างก็จะดูให้ว่า เครื่องชาร์จเนี่ย ติดตั้งตรงไหนถึงจะเหมาะสมแล้วเราก็จะปรับเปลี่ยนในส่วนของ จุดที่เราจะติดที่แขวนเครื่องสายชาร์จตรงนี้ได้นะครับ เอส ที ศูนย์ สี่ เนี่ยนะครับก็เขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มี หน้าจอบอกนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี อาร์ เอฟ ไอ ดี ให้นะครับ ในชุดนี้ผมก็จะมี อาร์ เอฟ ไอ ดี ให้นะ ทั้งหมดสามใบนะ นี่สามใบแบบนี้ เราก็ไป แตะเข้าที่ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะสั่งชาร์จ หรือตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะชาร์จเป็นแบบ plug and charge ได้ก็คือไม่ต้องใช้ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เมื่อเปิด หน้าจอของตัวเครื่องมาเนี่ยนะครับ นี่มีเงาผมอีกแล้วเนี่ย มันจะมีลักษณะของนี่นะ Change Query นี่แตะได้นะครับ เราตั้ง เวลาได้นะว่าช่วงเวลาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ นี่อันนี้นะ แล้วเมื่อกลับมาหน้าจอตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Record Query นะครับ ก็ กดนี่มันจะบอกเลยว่าเราชาร์จไปเนี่ย card balance เท่าไหร่นะครับ status เป็นยังไง card number ที่เราใช้ครั้งล่าสุดนะครับนะก็จะมีบอกเห็นไหม กดไปเนี่ย อ่าแต่ผมใช้การ์ดใบเดียวนะครับ อ่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่ได้เซตไว้นะ ผมไม่ได้เซตไว้นะครับ มันก็จะบอกว่าสตาร์ทไปตอนเมื่อวันวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่หยุดชาร์จไปเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้อันนี้ก็ไล่ดูไปได้เรื่อยๆนะครับ อ่าเรายังไม่ได้ตั้งวันที่นะครับ มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ตรงนะอ่ะ อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ หน้าจอ setting นะครับ อันนี้หน้าจอหลักเลยนะ กดเข้าไป ที่เมนูรูปฟันเฟืองนะครับ มันก็จะขึ้น setting นะครับอ่ะเราต้องเอานิ้วมาแตะที่ cursor ให้มันกระพริบด้วยนะ อ้าว เอาใหม่ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มา แล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ Basic Parameter เห็นไหมนี่มี Basic Parameter มี Communication Data นะฮะ แล้วก็มี Basic Function นะอ่ามาดูก่อนเลย เรามาดูกันว่าอันแรกเป็นอะไรนะครับ Basic Parameter นะครับ นี่ Charge Number อะไรนี่ Installation Time ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด สองพันสิบสามอ่า Change Rate Current นะครับ Charger Rate Current สามสิบสอง แอมป์นี่ Load Balancing ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้เดี๋ยว Load Balance มันสามารถทำ Load Balancing ได้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูต่อไป อ่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไปปุ๊บ อ่ะผมเซตโอเคไปแล้ว อ่า นี่คือโอเคนะ Basic Parameter Charging Number อ่ะ อ่ะ Number one นะ ผมใส่ไปแล้ว Communication Data อันนี้เราไม่ได้ เชื่อมต่อกับ Communication Data อะไรนะครับ ก็คือเรื่องของ Wi-Fi นะครับ ก็ไม่ได้ใส่นะ ผมไม่ได้ไม่ได้ให้มันใส่ อ่ะเรา back กลับไป Basic Function นี่ อันนี้ Charging Mode นะ Online Function ก็คือต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็น Single Mode ก็คือใช้ ของเขาเอง นะ ใช้แยกไม่ได้ใช้ตัวเอ่อเรื่องของ Wi-Fi Reservation Mode ก็คือการจองนะครับ สามารถที่จะตั้งเวลาได้นะ Plug and Charge ก็คือเสียบแล้วชาร์จเลยนะครับอ่าอันนี้ก็ผม ถ้าจะไม่ใช้อ่าก็เสียบเนี่ยเสียบแล้วชาร์จเลยอ่า internal meter ใช้มิเตอร์ข้างในของเขา external ก็ใช้มิเตอร์แยกนะครับ ground detection นะครับ เราเป็น on เป็น off ก็ได้ pen protection อันนี้ก็เป็นเรื่องของหัวชาร์จนะครับอ่าไม่มีอะไร การใช้งานออนไลน์เวอร์ชันเนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้นะ เดี๋ยวให้ดูว่าใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเลือกเป็นออนไลน์เวอร์ชันให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เราก็เข้ามาที่แอป Smart Life นะครับนี่ แล้วเราก็ add เหมือน add IoT ทั่วไปเลยนะที่ปุ่ม add ตรงนี้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย add แล้ว มันก็จะขึ้นว่า New Energy เอ ซี Vehicle เราก็แตะเข้ามา นี่มันก็จะขึ้นมาเมนูแบบนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะบอกเลย Welcome to use อะไรก็ว่าไป อ่าเราเปลี่ยนชื่อได้นะ นี่ Home Charger State of Charge off อยู่ เพราะว่าเราสั่ง off ไว้เนี่ย ถ้าเราจะสั่งชาร์จก็คือสั่งชาร์จจาก มือถือได้เลยเนี่ย อ่าแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เสียบชาร์จรถนะครับอ่าเราก็มาใช้เข้าอย่างนี้เลยจะชาร์จจากมือถือก็ได้นะครับ ก็ตั้งเป็นออนไลน์ไว้นะอ่าแต่ถ้าเรา จะไม่ชาร์จจากมือถืออ่าเราก็ต้องไปตั้ง นี่ตั้ง password อ่าเข้าไปเอาใหม่ อ่าเราก็ต้องไปตั้งเป็น Single กันหรือเป็น Plug and Charge นะครับ ถ้าจะไม่ใช้จากมือถือนี่แค่นี้เอง ตัวนี้ internal meter นะครับ ถ้าเราจะใช้มิเตอร์ของเครื่องให้เครื่องมันนับ แค่นี้เองครับไม่มีอะไร ส่วนถ้าเราจะนี่ปรับกระแส สามสอง ยี่สิบแอมป์แล้วอ่ะยี่สิบสองแอมป์นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบสองแอมป์แล้ว ถ้าเราจะชาร์จนะครับ หรือจะเอาสามสองก็ใส่เข้าไปเนี่ยเป็นสามสองแอมป์แค่นี้เองนะครับ วิธีตั้งกระแสของเขาเราก็กดโอเค แค่นี้เอง มันก็จะเป็นการตั้งกระแสของ เอส ที ศูนย์ สี่ ครับ ง่ายๆ ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ใช้คู่กับแอปพลิเคชันที่หลายสายท่านต้องมีอยู่แล้วนะครับ นี่ Smart Life
เป็นไงบ้างครับสำหรับการใช้งาน เอส ที ศูนย์ สี่ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมนะครับ น่าจะใช้งานกันได้หรือใครติดปัญหาสงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เอส ที ศูนย์ สี่ ไปแล้ว